ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว Mount and Blade Thailand ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับสีน้ำโปรดักชั่นนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้จะมาเล่นเกมหรืออะไร แต่ว่า จะมาอัปเดตข่าวสารของเกม Mount and Blade Bannerlord กันหน่อยครับ ปกติผมจะเขียนเป็นโพสต์ลงไปในเพจนะฮะ แต่ว่าคราวนี้มาเป็นคลิปไปเลย <laughs> ก็หลังจากข่าวมันเงียบไปประมาณ 2-3 เดือนเนาะตั้งแต่เดือนอะไรวะ มีนาคมเนี่ยนะครับ 2 เดือนประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ มีข่าวเล็กๆออกมานิดหน่อยนะครับ ก็ลำดับแรกเลยก็ หลังจากที่เพจMount and Blade เขาได้โพสต์ วิดีโอถ่ายทอดสดของทัวร์นาเมนต์นะครับ การแข่งขันเกม e-sport ของเกม Mount and Blade Warband นะฮะ ทางเพจ Mount and Blade เนี่ย เขาก็ได้โพสต์เป็นคอมเมนต์นะครับ ใต้อีเวนต์ของทัวร์นาเมนต์ว่า ประมาณว่าเรารู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้นำเสนอข่าวนะครับ เพิ่มเติมใน การเขาเรียกอะไร announcement นะครับ ในงาน E3 เดือนมิถุนาที่จะถึงนี้นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะประกาศวันวางจำหน่ายเกมนะครับ ในงานนะครับ แล้วก็ไม่อยากเดาด้วยว่าเดือนไหนนะฮะ ก็น่าจะเป็นภายใน 3-4 เดือนนี้ก่อนจะสิ้นปีนะครับ แล้วก็ในฟอรัมนะครับ เมื่อคืนว่าจะไม่เข้าไปดูแล้วนะ ตี 3นะครับ ผมกำลังจะนอน เข้าไปดูปุ๊บแม่งนอนไม่หลับเลย <laughs> ก็มี ข้อมูลจากแขกรับเชิญนะครับ ชาวเยอรมันหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เขาได้รับเชิญจากทาง TaleWorlds เนี่ยให้ได้มีโอกาสนะครับ เข้าไปลองเล่นนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชมออฟฟิศของ TaleWorlds ดูนะครับเขาก็ได้ลองเล่นแล้วก็เขียน 5 เหตุผลนะครับ เหมือนกับว่าเป็นรีวิวเล็กๆนะฮะ แต่ก็ไม่เชิงรีวิวหรอก ก็เป็น 5 เหตุผลทำไม Mount and Blade 2 เนี่ยถึงน่าสนใจนะครับ หัวข้อที่ 1 เลยก็คือ Epic Battle นะครับ ด้วยจำนวนคนเนี่ยใน Battle Screen นะครับ ในฉากนึงเนี่ยมีถึง 500 character นะครับ ก็เท่ากับว่า 250 สู้กับ 250 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เขาได้แย้มมาว่าทาง TaleWorlds บอกว่ามันอาจจะ <laughs> คุณจะเชื่อหรือเปล่านี่ผมไม่รู้นะ แต่เขาพูดออกมาประมาณนี้ว่าเขาพูดว่ามันจะขึ้นไปถึง 1,000 คนในฉากนะครับ เมื่อเกมถูกวางจำหน่ายหรือว่าในเวอร์ชันเต็มนะครับ มันอาจจะไปได้ถึง 1,000 คนใน map เลยนะฮะ จริงๆ แค่ 250 v 250 ผมคิดว่ามันก็เยอะแล้วนะ แต่นี่1,000 คนครับผม ไม่ต้องใช้ Battle Sight ด้วย ไม่ต้องใช้โปรแกรมช่วยอะไรต่างๆนานา นะฮะ แม่งทำให้ผมนอนไม่หลับเลยนะครับ ไอ้5ข้อเนี้ย ข้อ 2 ครับ The Physics ฮะ ว่าThe Physics นะครับ ก็คือระบบฟิสิกส์นะครับ เขาบอกว่าทาง TaleWorlds บอกว่าพวกเราตอนนี้พวกเราใช้ระบบฟิสิกส์ที่สมจริงขึ้นนะครับ โอ้พระเจ้านะฮะ คือ <laughs> คือเขายกตัวอย่างการต่อสู้บนหลังม้านะครับ ฝั่ง การต่อสู้กับโจรป่าที่เดินเท้าครับกับทหารม้า200คนเนี่ย คือคุณนึกภาพ ใน The Lord ก็ได้นะฮะที่ฉากที่ โรฮานบุกมานะครับแล้ววิ่งถล่มไอ้พวกออร์คที่ยืนอยู่มันจะเป็นแบบนั้นครับคุณลองนึกภาพดู คุณคิดดูว่าระบบฟิสิกส์เขาทำอะไรได้บ้างผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างในหนังอะที่แม่งวิ่งชนกระจุยกระจายแล้วทำให้กองทัพอีกฝั่งคือแตกกระเจิงเลยก็ ข้อ3นะครับ The World Map นะฮะ World Map ก็คือนะฮะแผนที่โลกของเกมก็คือไอตัวแผนที่โลกเนี่ย ใน Bannerlord เนี่ย นะฮะแผนที่จะใหญ่เป็น4เท่านะครับของภาค Warband แล้วก็มี Dynamic Season ก็คือ Dynamic Season ก็เป็นเขาเรียกอะไรฤดูกาลแบบสมจริงนะฮะก็แมปก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลหน้าฝนหน้าแล้งฤดูใบไม้ผลิหน้าหนาวอะไรประมาณนี้นะฮะ ข้อ4ครับ Lively Village ก็คือ หมู่บ้านที่มีชีวิต นะ In some town there are sub-faction such as gangster merchant peasant คือเวลาเรา ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีพวก sub faction ก็จะเป็นพวกแก๊งสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็พวกพ่อค้าพวกชาวนาอะไรพวกนี้นะครับก็จะสนับสนุนในส่วนของ quest ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีผล คือถ้าเราทำ quest หมู่บ้านนี้ fail ไอหมู่บ้านข้างๆหรือว่าไอหมู่บ้านที่จะแบบว่า คอยสนับสนุนหมู่บ้านเนี้ยก็จะ ลดค่าความสัมพันธ์ไปด้วยนะฮะไม่เหมือนกับ Warband นะคือถ้าเราไปฆ่าโจรปุ๊บไอหมู่บ้านนี้ใช่ไหมเราแพ้โจรใช่ไหมไอหมู่บ้านนี้ลบติดลบปุ๊บไอข้างๆปกติแต่อันนี้ไม่นะครับ เมืองหรือหมู่บ้านข้างๆเนี่ยลบไปด้วยนะครับก็น่าสนใจดีนะครับก็มันทำให้เรามีสติในการ ทำ quest มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีประโยชน์เวลาเราจะก่อสงครามหรืออะไรเราไม่ต้องไป ทำให้มันติดลบทีละหมู่บ้านหมู่บ้านนะ ข้อ5ครับผมข้อสุดท้ายแล้ว The Sandbox นะครับ The Sandbox ก็คือระบบเกมนั่นเองคุณสามารถเป็นทุกๆอย่างนะครับ ในเกม Mount & Blade Bannerlord นะครับแล้วก็ไปได้ทุกที่ นะครับจะเป็นทหารรับจ้างในกองทัพหรือว่าจะเป็น นักรบรับจ้างที่ประสบความสำเร็จนะฮะหรือจะเป็นพ่อค้าหรือจะเป็นอัศวินนะฮะหรือจะเป็นท่านเขา you can build all your own castle นะคุณสามารถสร้างปราสาทคุณเองซึ่งไอประเด็นเนี้ยผมเห็นมันถกกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ในส่วนของฟีเจอร์ของหมู่บ้านนะครับมันสามารถสร้างฟาร์มหรือว่าสิ่งก่อสร้างอื่นๆแล้วก็มันมีอยู่หัวข้อหนึ่งคือ castle คืออัพหมู่บ้านไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีให้อัปเกรดจากหมู่บ้านเนี่ยไปเป็นปราสาทจะตรงไปตามในระบบ feudal ของสมัยยุคกลางนะฮะ ก็คือหมู่บ้านจะอยู่รอบนอกแล้วก็มีปราสาทอยู่ใกล้ๆผมเดาประมาณนี้นะผมคิดว่าภาพมันน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับน่าสนใจดีนะฮะแล้วก็อยากเล่นเหลือเกินแล้วนะครับก็ใจจดใจจ่อให้ถึงวันที่ เท่าไหร่ว่า14 หรือ 13 มิถุนาไม่ไหวแล้วนะครับในงาน E3 แต่ผมคิดว่าไอ้ TaleWorlds เนี่ยน่าจะอยู่ของบูธ PC Gamer หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะก็หมดไปแล้วครับสำหรับเหตุผล 5 ข้อว่าทำไม Mount and Blade Bannerlord ถึงน่าสนใจนะครับแล้วก็มาต่อกันที่จุดพีค ของเมื่อวานเลยที่ทำให้ผมนอนไม่หลับนะฮะ ก็คือ screenshot ใหม่ 6 รูปนะครับประมาณ 5 เดี๋ยวประมาณ 5 รูปนะฮะนะครับรูปแรกก็จะเป็น นะฮะเนี่ยเป็นการต่อสู้บนหลังม้าโอ้โหโคตรเยอะเลยนะฮะผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็น faction อะไรสู้กันแต่น่าจะเป็นพวก อาเซไลสู้กับวิลาเดียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็เนี่ยโห250 สู้กันผมว่ามันน่าจะมากกว่านี้นะแต่ว่าโหแค่นี้ก็เยอะแล้วแค่นี้ก็มันแล้วนะฮะส่วนในส่วนของแผนที่นี่น่าจะเป็นทะเลทรายเดียวกับที่เคยมี screenshot ออกมาก่อนหน้านี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เดียวกันนะฮะต่อกันรูปที่2นะครับนี่อีกรูปหนึ่งนะฮะเป็นการต่อสู้บนหลังม้านะฮะจะเห็นได้ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอคนฝั่งซ้ายเนี่ยมันเป็นอะไรแต่ผมโฟกัสที่ม้าครับคือม้าเนี่ยมันดูสมจริงขึ้นนะฮะดูกล้ามเนื้อมันนะฮะมันดูสมจริงขึ้นแล้วก็ดูมีชีวิตชีวากว่าเดิมนะครับแต่ว่าผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าลูกตามันเนี่ยกระพริบได้เหมือนตัวละคร character ของเราหรือเปล่านะฮะ ก็ดูสมจริงขึ้นไม่เหมือนม้าพลาสติกในวอลบาร์แล้ว <laughs> ตอนนี้เรามาดู นี่ครับเรามาดู ผมไม่แน่ใจว่าเป็น Karadic Empire หรือเปล่าเพราะว่ามันแลไม่น่าใช่ผมว่าไอคน ทหารม้าธนูคนนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในส่วนของ Karadic Empire นะครับน่าจะเป็นพวกทหารม้าธนูอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่แน่ใจแล้วก็ส่วนของทหารม้าทางขวาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเผ่าวาลันเดียนนะครับนะเพราะมันดูมันชัดเจนมากนะครับว่าจะเป็นเผ่าพวก Feudal Knight นะฮะส่วนข้างหลังก็ดูเอาเองนะฮะมันก็ไม่ได้ชัดมากเหมือน ภาพชุดก่อนนะครับก็เป็นการต่อสู้บนหลังม้าเยอะเยอะมากเลยนะฮะภาพต่อไปเลยนะฮะ ในส่วนของชุดต่อไปเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไร season นะครับเป็นภาพชุดเป็นวิวนะฮะในหมู่บ้านแล้วก็เขาถ่ายมา3ฤดูกาลนะครับฤดูกาลแรกนะครับฤดูใบไม้ผลินะก็สวยเลยแหละสวยมากนะครับคอมผมจะไหวไหมเนี่ย <laughs> ก็นะครับดูรายละเอียดน่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวกับที่เคยมี screenshot ออกมานะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ ภาพต่อไปเลย นะฤดูใบไม้ร่วงครับผม ใบไม้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับต้นหญ้าพวกนี้นะฮะรอบๆแสงด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาถ่ายเวลาเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า ในส่วนของบรรยากาศเนี่ย เปลี่ยนไปมากเลยก็ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็มีอีกรูปนึงนี่ ฤดูหนาวครับ ก็หวังว่าหิมะจะเดินแล้วเป็นรอยเท้าหรือเปล่า <laughs> หวังสูงไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอยู่แล้วนะครับคือแค่นี้แค่มี Dynamic Season ก็สุดยอดแล้วนะครับคือเมื่อก่อนไอ้ภาควาบานเนี่ยมันก็ไม่ถึง Dynamic นะคือหิมะตกก็หิมะตกแต่ว่าหมู่บ้านมันก็ไม่ได้ถูกทับถมไปด้วยหิมะแบบในรูปนะครับ ก็หน้าหนาวก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อผลิตผลนะครับพวกพืชอะไรพวกนี้มันจะปลูกยากนะครับแล้วราคาก็น่าจะขึ้นด้วยพวกอย่างข้าวสาลีหรือต้นไม้อะไรที่ปลูกในหน้าหนาวไม่ได้นะครับของพวกนี้น่าจะมีผลผมคิดว่า เป็นการเดาของผมนะ แล้วก็ ผมคิดว่ามันน่าจะมีผลต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับเรื่องฤดูกาลนะ ก็มีเท่านี้แหละครับผมก็มา3รูปเดี๋ยวผมให้ดูแบบเป็น Cost Dissolve หน่อยจากรูปแรกถึงรูปที่3นะครับในส่วนของ Dynamic Season นะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ ฟืบ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยผมจะเขียนลงเพจเนี่ยในไม่ใช่เพจเป็นกลุ่มครับกลุ่มลงในกลุ่มนั้นแบบในส่วนของอัปเดตข่าวสาร Bannerlord นะฮะเขียนมาหลายโพสต์แล้วจริงๆอันนี้ไม่น่าจะใช่ part แรกด้วยก็ ถ้าเกมมันออกช้าก็อาจจะทำ part หน้าต่อมานะครับแต่ถ้าเกมออกก็คงไปเล่นเกมแทน <laughs> ก็คอยติดตามกันได้นะครับถ้าสำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอขอบคุณที่มานั่งชมนั่งรับฟังกันนะครับขอขอบคุณจริงๆนะครับคนที่ฟังจนจบ นะฮะแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็กดถูกใจกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม